สวัสดีครับพี่แก่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แกนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แกนค่ะ
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับพี่แก่น ฝันแนวใดครับ
ผมนอน วันถึงว่าวันเนาะวันศุกร์
วันศุกร์ที่ผ่านมานี่
ครับมื้ออัน นำฝันว่าเพิ่นมาเฮือนนะครับ
อ๋อ
วันมื้อนี้
ก็เลยถามเพิ่นแต่วันฝันมื้อวันศุกร์ครับ
ฝันวันศุกร์
ครับผมวันศุกร์ครับ
อืม
วันก่อนนะครับ
ครับแม่นไผมาเฮือนครับ
เอื้อยครับเพิ่นไป ดูแลอาหนออยู่โรงพยาบาลวารินครับ
โรงพยาบาล วาริน
ครับอำเภอวารินชำรินชำราบ
วารินชำราบ
วารินชำราบจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับน้องเพิ่นมา เลยถามเอื้อยว่าเอาคือได้มาอาหนอเพิ่นย่างได้แล้วว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ คนได้ความเป็นจริงนั่นยังบ่ทันได้มานะครับแต่ฝันว่าเพิ่นมานะครับ
โอ้ โอ้แต่ฝันว่าเพิ่นมาซื่อๆ
ครับ
ครับผม
อายุเพิ่นก็59ครับ
59ปี
ครับผู้เป็นเอื้อยครับ
ครับ เอื้อยพี่แก่นนี่ล่ะเนาะครับ
ครับเพิ่นบ้านเนี่ยครับ
ครับผม
ครับ เนี่ยบ้าน
เพิ่นมาบอกเลขอยู่ซั่นบ่ครับเพิ่นมาก่อน
บ่มีแต่เพิ่นถามผมครับ
ถามแนวใดครับ
แล้วผมก็ถามเรานำ
ครับ
ถามว่าเอื้อยคือได้มาว่าซั่นเพิ่นว่า อาหนอย่างได้แล้วว่าซั่น
อืม ครับ
มันเป็นจริงเราบ่ได้มานะแต่ความฝันว่าเรามานะครับ
ที่จริงก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่คือเก่า
ครับอยู่วารินครับ
ครับผม เลขตัวไหนล่ะครับพี่แก่นบาดนี้
มันสุกร์ เรียกผมจักสิว่าจั่งใดเนาะผมก็คิดว่ามันสิเป็น เด็กอายุเราหรืออายุผมแหน่ก็บ่รู้นะครับ
เอาแต่อายุเล่ากับอายุพี่แก่นนี่ล่ะซั่นครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากนี่คันถ้าฝันแนวนี่มักจะเล่นแต่อายุครับพี่แก่นเพิ่นก็
แม่นครับ
ตีเลขบ่เป็นแต่หันฝันแม่นครับ
ครับ ครับครับ
อายุจักปีกว่าครับ
ผมสี่ย่างเข้า44ครับ43เข้าเต็มแล้วครับ
43เต็มแล้วครับ
แต่ว่าย่างเข้า44ครับ
ครับย่างก็44 44ก็ออกแล้วครับว่าหั่นเนาะ
โอ้ 43เนาะค่ะเนาะ
ครับ
43ก็ได้ครับ อายุพี่สาวน้าสาว
59
59ปี
ครับ
เพิ่นได้เอาสิ่งเอาของเอาหยังมาให้บ่ครับ
บ่ครับบ่ได้เอามาให้ครับ
ครับ
ฝันเห็นเลามาก็ได้ถามเลาซื่อๆนะครับ
โอ้ได้ถามข่าวถามข่าวกันซื่อๆเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นมาหาอยู่บ้านแม่นบ่คะ
บ่ได้ครับเพิ่นก็มาบ้านเพิ่นนี่ติครับ
บ้านเพิ่นเองอะนะ
บ้านเพิ่น
ครับบ้านเพิ่นเอง
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับพี่แก่น
21ครับ
ฮะ
21ครับ
21บ้านเลขที่21ครับ FC เพิ่นได้เอาหยังมาให้บ่ครับ
บ่ครับบ่ได้เอาหยังมาให้
โอ้ครับผม
ถามข่าวถามคราวกันซื่อๆนะ
ถามข่าวถามข่าวธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมมีหยังอีกครับพี่แก่นบัดนี้
ก็บ่มีหยังครับฝัน
เสด็จตื่นทันที
ครับฝันว่าเราว่าเอื้อยมาก็เลยคุยซะค่ำๆกันก็รู้เมื่อนะในความฝันนะครับ
อืมครับครับครับเอาขอให้มีโชคครับพี่แก่นเนาะ
ครับ
เอาสิถามหยังอีกครับบาดนี้ต้องมีสามดาวสาวหนิงบ่าวทองพูน
ผมมีครับ
พี่แกนเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ฝันสั้นๆ
ฝันสั้น
แต่ส่วนมาก
ฝันแนวนี้ล่ะ
เพิ่นฝันสั้นๆแม่นของเพิ่นอยู่ได้
ครับ แม่นแม่นแม่น คือฝันเที่ยวก่อนๆนี่ฝันว่าเด็กน้อยมาตีพระเขาก็เรียกเขา
ครับ
ส่วนมากความฝันมักจะแปลเอาเนาะค่ะเนาะ
เนาะครับ มักจะเอากับอายุ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เล่นอายุ
อายุคนส่วนมากครับ
อายุมักสิเล่นแต่อายุ
ค่ะ
ครับครับครับ
คนนี่ล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นแปลบ่เป็นครับ
เพิ่นฝันเห็นผู้ใดก็มักจะออกอายุคนที่เพิ่นฝันเห็นเนาะครับ
เบา อืม แม่นครับ
ค่ะแต่ฝันแม่นเนาะค่ะบ่าวแอม
แม่นแม่นแม่นครับ ลองเบิ่งครับงวดนี้ครับ59ปี กับอายุพี่แก่นเท่านั้นล่ะบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ครับ
21ครับ
21ครับเนาะเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับพี่แก่นขอบคุณครับสวัสดี
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณพี่
ครับ
ค่ะ
มาสรุป
แกนครับ
พี่แก่น
แนวทางตัวเลขความฝันของพี่แก่นค่ะ พี่แก่นนี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะ พี่สาวเพิ่นค่ะ เพิ่นฝันว่าพี่สาวเพิ่นนี่กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วเพิ่นว่าค่ะ พี่สาวเพิ่นไปเฝ้าคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นพี่สาวเพิ่นกลับมาเฮือนเพิ่นว่าค่ะ บาดที่นี่ในความเป็นจริงเนาะค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว พี่สาวเพิ่นน่ะ ยังเฝ้าคนป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้กลับมาเนาะค่ะ แล้วพี่แก่นเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เป็นเลข 4343 เนาะค่ะ อย่าง 4444 เป็นอายุของพี่แก่นค่ะ อายุ 43 ปีอย่าง 44 เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ เป็นอายุของพี่สาวค่ะ อายุพี่สาวเนาะค่ะ ที่ฝันเกี่ยว 59 ปีเต็มค่ะ 5959 ค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ที่ฝันเกี่ยวเนาะค่ะ 2121 ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพี่แก่นค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพี่แก่นเบิดสุขุสุขคนค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี่ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่า เลข3กับเลข8เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกัน เลข1กับเลข7เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ กลับไปวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>